ถ้าผมเป็นอะไร คือเขาถ้าคุณ คือตอนนี้ผมไม่ยอมผมไม่ยอมจริงๆ คือ เมียผมไม่ได้ผิดอ่ะพวกผมไม่ได้ผิดอะไรเลยด้วยซ้ำ
ไม่ได้ร้องเพราะอะไรนะร้องด้วยความแค้น
ไม่หยุดค่ะท่านผู้ชมบูน้องชายแจงปุณณาสานะคะบุกถึงหน้าบ้านตามคุกคามยามวิกาลค่ะหลังจากที่เพิ่งโพสต์ภาพหน้าร้านธุรกิจใหม่ของแจ๊สที่ย่านสยามสแควร์นะคะพร้อมกับข้อความข่มขู่ท้าทาย เรียกได้ว่าออกมาเขย่าประสาทสร้างเรื่องราวให้ปวดหัวกันอีกแล้วค่ะสำหรับบูนะคะน้องชายของคุณแจงค่ะท่านผู้ชมภรรยาของตลกชื่อดังอย่างคุณแจ๊สชวนชื่นที่เคยก่อเหตุลักทรัพย์นะคะในบ้านของแจ๊สค่ะอีกทั้งยังสืบพบนะคะว่าเขาคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังค่ะของการดิสเครดิตของแจ๊สอยู่บ่อยครั้งจนต้องมีการใช้กฎหมายค่ะเข้ามาจัดการนะคะก่อนที่เรื่องราวจะเงียบไปเพราะอีกฝ่ายค่ะหลบหนีคดีไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้าน จนกระทั่งต่อมากันท่านผู้ชมค่ะเมื่อวานก่อนนะคะสิบหกมิถุนายนค่ะบูค่ะได้กลับมาตามคุกคามแจงและแจ๊สอีกครั้งด้วยการโพสต์ภาพหน้าร้านธุรกิจใหม่ของแจ๊สนะคะที่ย่านสยามสแควร์พร้อมกับข้อความข่มขู่ค่ะว่ามาอวยพรร้านใหม่มึงเสียดายไม่เจอกันใกล้กันละมึงท้าอีกนะมึงไอ้นักเลงหนึ่งเก้าหนึ่งเร็วๆนะกูรออยู่ทั้งสองผัวเมียซึ่งแจงค่ะก็ได้แคปโพสต์ดังกล่าวนะคะมาลงค่ะพร้อมกับระบุข้อความว่าครอบครัวเราถูกคุกคามโดยบุคคลนี้มานานคนนี้คือผู้ต้องหาที่มีคดีติดตัวเขาหนีไปประเทศเพื่อนบ้านและเขากลับมาตั้งแต่เมื่อคืนวงเล็บสิบห้ามิถุนายนดิฉันขอความกรุณาจากพี่น้องและคุณตำรวจหรือว่าผู้ใดที่พบเห็นบุคคลนี้กรุณาแจ้งกลับมาที่เราทีค่ะขอความกรุณาจากคุณตำรวจด้วยค่ะแล้วก็โพสต์รูปภาพนะคะข้อความอีกค่ะว่าให้ค่าไปส่งตำรวจ หนึ่งแสน บาทผู้ใดพานำจับได้พร้อมมอบค่านำจับค่ะบุคลิกผอมสูงสูงหนึ่งร้อยแปดสิบผิวไม่ขาวไม่ดำตัดผมสั้นเกรียนหรือว่าตามภาพและระบุข้อความว่าตามนี้เลยค่ะดิฉันไม่ยอมถูกคุกคามแบบนี้อีกต่อไปแล้วดิฉันจะตามตัวมันเองขณะที่ทางด้านของคุณแจ๊สนะคะก็สุดทนค่ะท่านผู้ชมโพสต์เช่นกันนะคะว่าจะเอาไงก็ว่ามาเลยอย่ามาแค่นี้จักจี้กลับมาแล้วนะเจอกัน โดยหลังจากที่บูนะคะทราบเรื่องที่แจงโพสต์ค่ะแล้วก็กระแสข่าวเรื่องรางวัลนำจับ หนึ่งแสน บาทนะคะเจ้าตัวค่ะกลับไม่ได้มีท่าทีลดลาวาศอกแต่อย่างใดนะคะกลับไลฟ์ท้าทายค่ะว่าให้คนที่เข้ามาดูไลฟ์นะคะแบ่งรางวัลนำจับกันคนละครึ่งค่ะพร้อมกับบอกให้ชาวเน็ตนะคะไปบอกคู่กรณีด้วยว่าเจอตัวแล้วเจอเบาะแสแล้วพร้อมโอนหรือไม่เพราะกลัวว่าจะเป็นราคาคุยเสียมากกว่า
มึงทักแชทมาเลยใครที่จะต่อเรื่องต่อรองเรื่องรางวัลนำจับ ทักแชทมาเลยถ้าสมราคาสมเหตุสมผลเดี๋ยวกูจะ บอกพิกัดมึงไปเดี๋ยวกูจะส่งโลให้ อยู่ไหนครับพี่อยู่กรุงเทพโอเคทุกคนไปต่อรองให้หน่อยแล้วกันนะ โอเคแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่
ต่อมาดูเหมือนว่าบูจะไม่หยุดนะคะหรือว่าเกรงกลัวอะไรเลยค่ะท่านผู้ชมคะบุกไปที่หน้าบ้านของแจ๊สแจงในยามวิกาลนะคะถ่ายรูปที่หน้าบ้านพร้อมกับระบุแคปชั่นว่านอนให้หลับกันนะต่อไปพวกมึงรอรับผลที่มึงทำไว้กับกูพร้อมตลอดจำไว้นะกลับมาบ้านบ่อยๆไม่ค่อยเจอเวลาไปอ่ะซึ่งแจงค่ะก็ได้โต้กลับนะคะว่ามาถึงหน้าบ้านขนาดนี้แฟนคลับตัวยงทั้งนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะใน TikTok ของบูนะคะก็ได้มีการเคลื่อนไหวเพิ่มเติมอีกค่ะโดยการนำรูปที่บุกไปหน้าบ้านยามวิกาลไปลงนะคะและระบุข้อความว่าไปทัวร์บ้านดารามาจากรายการตีข้างครัวถ่ายทำเฉพาะกลางคืนจะนำภาพถ่ายมาให้ดูอีกนะและอีกโพสต์ค่ะท่านผู้ชมที่เป็นข้อความนะคะพื้นหลังสีดำระบุว่ามีตังจ้างรางวัลนำจับหนึ่งแสนศพแม่ตัวเองทิ้งแบบสัตว์ข้างถนนกูดูหนังเรื่องอะไรอยู่วันนี้จะหลุด อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะคะว่าความแสบที่เขย่าประสาทของคุณบูนั้นนะคะไม่ใช่การกระทำครั้งแรกหรือว่าครั้งที่สองค่ะโดยย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ครั้งแรกที่บูออกมาแฉนะคะก็คือเรื่องของศพคุณแม่ของคุณแจงนั่นเองในตอนนั้นนะคะคุณบูบอกว่าแจงทิ้งศพแม่แท้ๆไว้ที่โรงพยาบาลอีกทั้งยังพาดพิงแรงไปถึงคุณแจ๊สทำนองที่ว่าเป็นผัวเมียเนรคุณอุบาทลวงโลกแม่ที่เห็นในทีวีก็ไม่ใช่แม่แท้ๆก่อนที่ต่อมาคุณแจงจะตัดสินใจออกมาไลฟ์สดทาง TikTok ทั้งน้ำตาพร้อมกับแม่ฟ้าน้าแท้ๆนะคะที่เลี้ยงดูคุณแจงมาตั้งแต่เด็กๆค่ะตั้งแต่แม่ตัวจริงทิ้งคุณแจงไปเป็นสิบสิบปีแม่ฟ้านะคะเป็นคนเลี้ยงดูเด็กทั้งสามคนมาพร้อมกันสองคนไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่คนที่แฉคือคนที่มีปัญหาค่ะเพิ่งจะออกจากคุกนะคะซึ่งที่ผ่านมาค่ะไม่เคยมีใครรู้เรื่องนี้ทั้งนี้คุณแจงยังเปิดเผยอีกนะคะว่าตนเป็นคนที่ช่วยดูแลออกค่าเทอมลูกให้นะคะส่งเสียเลี้ยงดูลูกให้ออกค่าใช้จ่ายต่างๆนานาให้บูนะคะน้องชายมาโดยตลอดเลยแถมยังใช้หนี้ที่ตนไม่ได้ก่ออีกด้วยนะคะแต่จากนี้จะไม่ขอยุ่งเกี่ยวกันอีกต่อไป เรื่องราวดังกล่าวนะคะเป็นที่สนใจของสังคมอยู่พักใหญ่ค่ะแล้วก็ได้เงียบหายไปแม้ว่าบูนะคะจะออกมาไลฟ์แชร์อีกหลายครั้งค่ะแต่ก็ไร้ซึ่งการตอบกลับนะคะจนกระทั่งบูได้บุกบ้านขโมยรองเท้าผ้าใบสะสมรุ่นหายากไปจำนวนหลายคู่ค่ะมูลค่าความเสียหายกว่า สามแสน บาทอีกทั้งยังพบอุปกรณ์เสพยาภายในบ้านด้วยแถมยังไลฟ์สดเย้ยใน TikTok นะคะและเหตุผลที่ทำไปค่ะเป็นเพราะว่าหมั่นไส้คุณแจง
รองเท้าที่มันซื้อมาสะสมกูเข้าไปหมดน่ะ มึงฝากบอกมันด้วยนะรองเท้าที่มันซื้อมาสะสมมันกูแจกเพื่อนกูไปหมดละ ข้อหาหมั่นไส้เมียมึง กูไม่เอามาพูดหรอกกูไม่โซโล่มันก็ดีแล้วนี่แค่พูดมันน้อยไป กูไม่ใช่ครอบครัวมันทำไมกูจะพูดไม่ได้ พยายามแบบพูดแนวว่าถ้ามันเสิร์ฟกันชงกันกูจะเบรกหมดแหละกูบอกถ้าพูดเรื่องไม่จริงกูเบรกทุกเรื่อง
ต่อมาคุณแจ๊สและคุณแจงนะคะก็ได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวปมปัญหากับบู๊ค่ะท่านผู้ชมน้องชายของคุณแจงนะคะที่กำลังเป็นคดีที่สน.มีนบุรีกรณีพังบ้านขโมยรองเท้าหายากนี้เองค่ะคุณแจงและคุณแจ๊สนะคะแฉกลับงัดหลักฐานโชว์ค่ะประกาศตัดขาดบู๊เผยเรื่องขู่ฆ่านะคะถ้าเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยเขาเป็นคนทำนะคะร่ำไห้สุดแค้นค่ะท่านผู้ชมขอโทษสามีญาติพี่น้องทำให้เสียหายเสียใจที่สุด
เขามีหมายจับเรียบร้อย
อืมใครที่เห็นเขาเนี่ยผมไม่รู้ตอนนี้เขาหนีไปไหนก็อยากให้ทุกคนได้รู้และช่วยพวกเราหน่อยให้เขามามอบตัว
ก็ช่วยกันแจ้งเบาะแส
อ่าแล้วก็ล่าสุดอ่า ที่ผมคุยกับเขาทะเลาะกับเขาอยู่นะเพื่อนเขาน่ะ
เพื่อนๆเขาในเฟซบุ๊ก
มา โพสต์รูปปืน แล้วเขาสั่งให้เพื่อนเขาลบก็ผมก็ขอบอกเหมือนเดิมนะ ถ้าผมเป็นอะไร คือเขาถ้าคุณ คือตอนนี้ผมไม่ยอมผมไม่ยอมจริงๆ ถ้าคุณโซเชียลก็พูดเหมือนเดิมผมก็จะโซเชียลแต่ผมจะไม่ทำก่อนนะแต่ถ้าคุณทำอะไรพวกผมก่อนอ่ะก็ตามนั้น
จะมีกี่คนที่มีเงินใช้ มีรถใช้ มีคนใช้หนี้ มีบ้านให้อยู่ ค่าน้ำค่าไฟ มีกี่คน
ไม่พูดไปก็เหมือนล้ำเลิกบุญคุณอ่ะไม่ต้องพูดดีกว่า
ใช่มันไม่ดีไง เราเลยไม่อยากพูด แต่วันนี้มันไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวจริงๆ ไม่ต้องขู่ ไม่กลัว เพราะถ้าเรามัวแต่กลัว เราก็อยู่แต่ในจุดตรงนั้นน่ะ เราผุดออกมาไม่ได้เลย แต่วันนี้จังพร้อมมาก คือแมนแมนคุยกันเลยดีกว่า จะเอายังไงมา มาคุยกัน จริง
เมียผมไม่ได้ผิดอะไรกับเขาเลยแม้แต่นิดเดียวครอบครัวไม่มีใครผิดอะไรกับเขาเลยช่วยมาตลอดจากที่แจงเล่าให้ผมฟังนะคุณอ่านมาหาผมว่ามาที่หลังแล้วพูดน้ำลาย คือ เมียผมไม่ได้ผิดอ่ะพวกผมไม่ได้ผิดอะไรเลยด้วยซ้ำ และผมไม่มีจุดอะไรด่างพร้อยกับตัวเขาด้วยแต่ใครอยากจะเชื่อก็เชื่อ แล้วแต่เลย
แจงอะไม่อยาก ขอบคุณใครเลย แจงอะอยากขอบคุณแจ๊สและขอโทษแจ๊สแค่คนเดียว ไม่ได้ร้องเพราะอะไรนะ ร้องด้วยความแค้น มันแค้นจริงๆ
ซึ่งหนุ่มบู๊นะคะก็หนีคดีไปประเทศเพื่อนบ้านค่ะจนกระทั่งโผล่มาก่อเรื่องปั่นประสาทล่าสุดนี้เองท่านผู้ชมคะคงต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะว่าสุดท้ายเรื่องนี้จะจบอย่างไรยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณแจ๊สแล้วก็คุณแจงด้วยนะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel Top DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ Top DARA นะคะ